อยากลาจากทำสาริกาลับลาไปสู่แดน กด่นไวไม่อยากให้ท่านไปเพราะใจยังห่วงหา ำเป็นความจำเป็นต้องจากกลายมีได้อยากจะจากลาการจะมารู้ว่าจะไปล้วนแต่จำเป็นขอทาเทพจงเห็นใจฝ่ายเทพเสียใจแส เทพพาการแสดงความเสียใจและแสนเสียดายท่านยิ่งนักด้วยความเคารบรักอย่างจริงใจไม่อยากให้ท่านจากพวกเขาไปเลยจนจะถึงวันลงจากถ้ำสริกาตอนกลางคืนประมาณสี่ทุ่มท่านนึกถึงท่านเจ้าคุณอุบาลีคู่นูปมาจา์วัดบรมนิวาสว่าเวลานี้ท่านจะพิจารณาอะไรอยู่จึงกำหนดจิตทรงกระแสลงมาดูก็ทราบทันทีว่าท่านกำลังพิจารณาปัจจัยาการคืออวิชชาอยู่เมื่อทราบแล้วก็จดจำวันไว้ ครั้นมาถึงกรุงเทพพอได้โอกาสก็เรียนถามท่านตามที่ตนทราบมาท่านเจ้าคุณอุบาลีพอได้ทราบเท่านั้นเลยต้องสารภาพพร้อมทั้งชมเชยว่าท่านมันนี่เก่งจริงมันต้องอย่างนี้สิลูกศิษย์พระตถาคตจึงจะเรียกว่าเดินตามครูพวกเราอย่าทาตัวเป็นโมฆะจัดทมของพระพุทธเจ้าเสียหมดต้องมีผู้ทรงธรรมท่านไว้บ้างสมกับเป็นอากาลิโกไม่ปล่อยให้การสถานที่และความเกียดคร้านเอาไปกินเสียหมด ทำจะไม่ปรากฏแก่โลกทั้งที่พระพุทธเจ้าประกาศสอนแก่หมู่ชนต้องทําให้ได้อย่างท่านมั่นที่ได้ความรู้ความเห็นต่ตางๆมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้จึงเป็นที่น่าชมเชยครั้นพอพักที่กรุงเทพพอสมควรแล้วท่านก็เดินทางไปภาคอีสาน